การขังมันจะเป็นหรือเปล่านี่
อันนี้ปลาอะไรตัวใหญ่
ปลาสลิด
ปลาสลิดอ่ะ นี่นี่หอย
ฝูงไม่ใหญ่วันนี้
ที่เราจอดดูเมื่อกี้นี่
มันฝูงไม่ใหญ่ไม่เหมือนเมื่อวาน
นี่ปลาลูกคอกว่ะเนี่ย
ปลาลูกคอก มดเลยมดเต็มเลย
อืมนี่คือหอยมัน
น้ำว่างั้นเถอะ
แม่น้ำ
มันก็จะมีได้ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
สัก
ต้นเดือน กันยา สิงหากันยาไปโน่นเลย
อืมปลามันถึงจะเยอะใช่ไหมยาย อันนี้น้ำมันเริ่มมาตอนไหนเนี่ยยายวันไหนเนี่ย
นานแล้วจะเป็นเดือนแล้วดูข้าวที่ไม่ได้ข้าวอยู่น่ะ
อืม
ถ้าไม่ผูกไว้ไม่ได้มันมันจมน้ำก็ตายเนี่ยมาไม่ทันยังตายเลย
อืม
มันมาอยู่แล้ว
โอ้มาตลอดเลย
ไม้ไม่อยู่แล้ว
เออ เออมา
ไม่เอา
ใคร
ไอ้จีน่ากับไอ้ผา
เนี่ยนะ
เออ
เอ้า
มันไม่เทมันทีนี้มันมีงูด้วยไง ยายจะได้ยายไม่ได้ทิ้งเดี๋ยวทำมาหมดทุกตัวเลยดิ
ไอ้ลูกปลาเล็กแบบนี้นอกจากเราเอาไปห่อหมกเอาไป แกงอะไรต่างๆนานาเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อีกยาย
ทำประจอม
ทำประจอม
ทำไปจ่อมปลาร้าได้ไหม
นี่ก็หมกอีกแล้วคนหนึ่งของครอบครัวหนึ่งนี่ เจอปลาช่อนยังไงไม่พากันเอาไม่พา ย่างที่ไทยอยู่ในฮัตตาลี